วัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมกับช่อง Topstory เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมานำความรู้ดีๆเกี่ยวกับโลก crypto แล้วก็ NFT รวมถึง GameFi ต่างๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่ที่โปรเจกต์ของ Banner ครับ โดยเป็นจักรวาลของ Loot เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ก็เราไปดูกันเลย โดยตัว Banner นะครับ ก็มีวางขายอยู่บน OpenSea นะครับ ก็ลองดูได้ แต่ว่าเหมือนจะมีแต่คนมิ้นแต่ยังไม่มีคนขายนะครับ ยังไงก็ลองดูได้นะครับ โอเคครับ ก็โดยตัว Banner นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นแบบไหน คือโดยตัวเรื่องของ Banner ตัวนี้ครับ มันจะคล้ายๆของ Loot เลยนะครับ แต่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเล่าหรือก็เป็น story ต่างๆครับ เป็นเกินการแบบว่าการสร้างสังคมหรือว่าเขาเรียกอะไรการสร้างหมู่บ้านหรือว่า Family ต่างๆ ในแบบเขาเรียกเป็นตระกูลอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ คือแบบว่ามันจะเป็นการสร้าง story ต่างๆ ให้ทำให้มันเป็นเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้เราสามารถเอาพวกเนื้อเรื่องพวกนี้ไปต่อยอดไปทำเกมก็ได้ หรือเอาไปทำเป็นเขาเรียกเป็นเขียนนิยายก็ได้เงี้ยก็จะเป็นตัวแบบนี้มากกว่านะที่เท่าที่ผมอ่านดูนะ ก็เป็น Lootverse นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็สิ่งที่เขาทำก็คือแบบว่าเป็นโครงการอนาคตอาจจะเป็นการ launchpad ก็ได้ทำให้ตัว NFT ตัวเนี้ยมันเป็นเป็น story มากกว่า เพราะว่าสมมติว่าเราสร้างเปิดเกมมาเกมหนึ่งแล้วก็เอา story เรื่องเนี้ยเอาไปใส่ได้เลยอะไรประมาณนี้ครับ ที่เขาตั้งใจเขียนออกมา โดยในช่วงที่เขาเขียนออกมาครับ ก็เป็น story ในช่วงพันปีประมาณนะครับ ก็คือเป็นยุคยุคก่อนปัจจุบันอะไรประมาณนี้คือตอนนี้สงครามของ Loot หรือว่า เอเวนเจอร์ Loot อะไรพวกนี้ก็จะเป็นช่วงปัจจุบันของช่วงที่ห้านะครับ แต่ว่าอันนี้เขาจะเป็นช่วงยุคปฐมกาลนะเป็นยุคก่อนปฐมกาลอะไรเงี้ยเป็นยุคกลางๆต้นต้นเริ่มต้นก่อนที่เกิดสงครามอะไรพวกนี้ก็เป็น story ที่เขาตั้งไว้อะไรประมาณนี้ครับ ก็คือเกิดจากสิบหกตระกูลอะไรพวกนี้จนกลายเป็นเนื้อเรื่องตามที่เขาเรียกว่าอะไร symbol ของต่างๆ ที่เกิดขึ้นในตัวของตัว Loot อะไรประมาณนี้ครับ ก็จะเห็นได้เลยว่าอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับคือเขาเรียกอะไรเป็นยุคสมัยปฐมกาลคือยุคก่อนก่อนที่มันจะเกิดขึ้นมาใช่ไหมครับยุคปฐมกาลเนี่ยต่อมาในยุคยุคที่ปัจจุบันที่ที่ที่เขา story ของเขาเนี่ยคือยุคพยพออกมาแล้วคือยุคมหาสงครามอะไรพวกนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับหมู่บ้านเป็นเกี่ยวกับชาวบ้านที่เป็น Banner ทั้งหมด สองพัน เอ้ย สองหมื่นห้าพัน คนอะไรประมาณนี้ครับคือเป็นตระกูลว่าคนนี้อยู่ในตระกูลนี้แล้วก็ใน nft ตัวเนี้ยมันมีอยู่ในตระกูลไหนบ้างเป็นคนของตระกูลไหนมาจากเผ่าพันธุ์ไหนอะไรประมาณนี้ก็คือเนี่ยหลังปฐมกาลอะไรประมาณนี้ครับเห็นไหมครับจะอยู่ช่วงนี้มากกว่าเราก็จะมาดูได้ว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรตระกูลต้นตระกูลมันเป็นแบบไหนเช่นแบบว่าเห็นไหมออฟเอ่อออฟอะไรออฟสกิลอะไรพวกนี้ก็จะกลายเป็นมิโนทอร์เป็นอะไรพวกนี้ก็คือเป็นยุคหลังต่างๆเห็นไหม doppelganger อะไรก็จะเป็นพวกชื่อปีศาจหรือว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเป็นตระกูลมากกว่าเท่าที่ผมดูนะเช่นเช่นของฟ็อกอะไรพวกนี้ก็กลายเป็นนางฟ้าเป็นอะไรพวกนี้ก็ลองดูอันนี้ก็ยังค่อนข้างเป็นเนื้อเนื้อหาของเขานะครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูเรื่องเล่าของเขากันก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่เขาใส่มาครับ ผมก็แปลไทยไว้ให้ ก็คือสามารถกดลิงก์แล้วเข้ามาอ่านได้จริงๆ มันก็ไม่มีแปลไทยหรอกแต่ผมอ่ะ ไอตัวอันเนี้ยมันสามารถใส่ข้อมูลหรือว่าเราสามารถมาเติมเขียนข้อความเขียนอะไรได้หมดเลยนะครับ เนี่ย อะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าไม่มีอะไรข้อคนอื่นก็มาลบทิ้งได้เหมือนกันอะไรเนี่ยก็ไม่เป็นไร แต่ว่าอันนี้ผมก็ใส่ข้อมูลเอ่อตัวไอ้นี่ไว้ให้นะก็ลองมาอ่านดูได้ ก็ที่ไปอ่านดูที่ทำความเข้าใจก็คือแบบว่าแต่ละตระกูลแล้วก็สัตว์สัตว์ประหลาดในในโลกของตัว Loot เนี่ยก็จะมีการสุ่มการสร้างขึ้นมาด้วยอะไรประมาณนี้ขึ้นอยู่กับการสร้าง banner แล้วก็โดยตัวเกมเนี่ยที่เขาจะทำขึ้นมาก็จะเป็นอยู่ในตัว layer สองหรือของ Polygon อะไรประมาณนี้ก็เป็น story แบบเกี่ยวกับโนไอเรื่องของโบราณอะไรประมาณนี้ของเทพนิยายเนี่ยครับ ก็คือสิ่งที่เขาบอกว่าอะไรนะที่ banner ที่หายากที่สุดก็คือคำว่า legendary หรือว่าเทพนิยายอะไรประมาณตรงนี้ครับเนี่ยแถวๆนี้ครับ ก็ลองดูได้ครับผมลบอันนี้ออกก่อนดีกว่า มัน ไม่เห็นนะโอเคอ่ะเลื่อนได้ก็ได้ ก็ประมาณนี้ครับก็ลองดูได้มันจะเป็นเกี่ยวกับว่าการเล่นอะไรของเขาแต่ตอนนี้เรื่องกฎเรื่องอะไรเนี่ยก็ยังคงงงอยู่มันยังไม่ได้กระจ่างขนาดนั้นครับ ต่อมาครับ โดยราคาที่เขาจะวางขายก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า Ethereum สูงสุด ยี่สิบ ยี่สิบ นาทีต่อกระเป๋า น่าจะเป็นบังคับซื้อได้แค่ ต่อครั้งละมั้งครับ ก็ประมาณนี้แต่ว่าเห็นขายไปหมดแล้วนะ ก็โดยตัวรายละเอียดของตัว nft นะครับก็จะเป็น Element แล้วก็ ตัวชื่อของเผ่าของอะไรพวกนี้ครับเขาเรียกอะไรจะเป็นแบบ Family ของแต่ละของแต่ละเผ่ามากกว่าในหนึ่งเผ่าก็จะมีแบบว่า สมมติว่าเผ่าตัวนี้ครับ Green อะไรพวกนี้ก็จะมี Green สามสี่อันเท่านั้นในในตัว loot ตรงเนี้ย พอเจอกันก็คือว่าคนในตระกูลนี้หกอันเนี่ยก็คือเป็นคนในตระกูลเดียวกันอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นแบบว่า เขาเรียกเป็น story ประมาณนี้ครับที่ผมเข้าใจนะเช่นแบบว่าเนี่ยครับเทพนิยายหรืออาวุธสัตว์ต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นองค์ประกอบเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแต่ละอันนะครับก็คือแบบว่าพวก legendary พวกตำนานพวกนี้ก็จะเป็นที่เขาเล่าขานก็เป็นพวกเนี่ยแอนิเมชันอะไรพวกนี้เอ้ยอนิเมะ animal เนี่ยก็เป็นพวกสัตว์ตำนานสัตว์ต่างๆนะที่จะปรากฏตัวในการ เล่นของ banner ครับเห็นไหมคล้ายกฎกระเทพนิยายมีโอกาสเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้อะไรประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้นิดนึง โอเคเรื่อง อันนี้นะครับ ก็คือสิ่งที่ผมบอกคือช่วง ช่วงที่โปรเจกต์ที่เขาคิดขึ้นมาตัวเนี้ย มันจะเป็นช่วงเล่าเล่าต่อถึงวิวัฒนาการของคำสั่งเดิมคือเหมือนสิบหก symbol ครับ จนกลายเป็นตำนานครับเป็น symbol เขาเรียกว่ากระจายเป็นยักษ์เป็นไททันเป็นอะไรพวกนี้ก็คือขึ้นขึ้นอยู่กับว่าไอเทพนิยายพวกนี้เป็นกลายเป็นสัตว์เทพนิยายหรือกลายเป็นเผ่าเป็น family พวกนี้ มันจะกระจายกระจายขึ้นไปอย่างเงี้ยครับโดย คือแต่ละครอบครัวก็มีสมาชิก ของบ้านแต่ละหกคนอะไรเห็นไหมครับมีมันอาจจะงงๆหน่อยครับเพราะว่าคือมันเหมือนแบบว่าแค่ล็อกล็อกเฉยๆว่าตัว nft ตัวนี้เป็นคนของ Family นี้อะไรประมาณนี้หรือว่าคนเป็นคนของเผ่ายักษ์แต่ว่ามีสายมีเชื้อสายมาจากอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นการเชื่อมโยงเชื้อสายเฉยๆมันไม่ได้มีแบบว่าการใช้งานอะไรประมาณนั้นครับแบบว่าเอาไปตีกับตัวนี้เอาไปทำอะไรเนี่ยมันแค่เป็นแบบว่าสไตล์แบบเนื้อเรื่องมากกว่านะเป็น เทพนิยายประมาณนี้ครับ ก็ โดยเทพนิยายอะไรพวกนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ Loot เนี่ยมันจะอาจจะในอนาคตอาจจะมีเกี่ยวกับการเดินเรือการต่อสู้อะไรพวกนี้ก็อาจจะดึงตัว NFT ตัวเนี้ยเข้ามาในการ adapt ในการใช้ใน story ต่างๆ คือแบบว่าเป็นคนตระกูลนี้นั่งเรือไปตาม story เพื่อไปล่าสมบัติอะไรประมาณนี้ก็จะได้สินค้าออกมาได้อะไรประมาณนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับตัว item ที่เขาจะสร้างขึ้นมาในอนาคต รวมถึง เป็นในอาวุธหรือว่าของที่จะต้องใช้หรือของที่โอกาสจะ drop ไปพวกนี้มันก็จะต่างกันอะไรเนี่ยก็ต้องลองมาอ่านหรือมาลองแปลกันดูได้นะ เพราะว่าผมดูแล้วก็ตัวคอนเซ็ปต์ของเขาอาจจะยังลึกแล้วก็งงค่อนข้างน่าน่าน่างงอยู่เหมือนกันก็ลองลองดูแล้วกันครับ ผมก็อธิบายประมาณปานกลางประมาณนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะงงแล้วคลิปก็จะยาวนะครับ ก็ที่จุดแข็งของเขาก็คือแบบว่าเห็นครับจะเป็น banner แล้วจะมีตำนานแล้วก็เป็นคู่เซตต่างๆเนี่ยคือแบบว่ายิ่งแบบว่าตระกูลเดียวกันเซตเดียวกันอะไรพวกนี้มันก็จะยิ่งหายากเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะครับ ก็อย่างเช่นเนี่ยครับเนี่ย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 เหมือนตระกูลเนี่ย S O I L D S O I L D เห็นไหมเนี่ยจะเป็นตระกูลเดียวกันทั้งหมดเลยเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยแปดอันหกเอ้ยเจ็ดอันตรงเนี้ยสองสี่หกเจ็ดอันเนี่ยก็จะเป็นเหมือนจะเป็นคนที่มีเชื้อสายเดียวกัน หรือว่าเป็น Family เดียวกันเนี่ยแปดแปด item เนี่ยก็อาจจะเข้าไปจอยเดียวกัน แล้วก็เป็น Family เดียวกันได้อะไรประมาณนี้ครับก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบนี้มากกว่านะครับ โดย banner ก็คือ NFT ครับที่เป็นข้อความเท่านั้นคือแบบว่ามีประมาณ สองหมื่นห้าพัน รายการ ก็คืออยู่ในสิ้นสุดยุคอพยพเห็นที่ผมบอกนะครับ ก็คือเข้าสู่ไทม์ไลน์ของ Loot ก็คือตัวมหาสงครามอะไรประมาณนี้ ก็เกี่ยวกับ เขาเรียกเป็นยุคเนื้อเรื่องหลังจากอพยพแล้วก็กลายเป็น เผ่าตัวละครเป็นอันนี้ขึ้นมาครับ ถ้าถามว่าทำอะไรได้มันก็ มันก็เป็นเหมือนแค่แบบชนชั้นสังคมเกี่ยวกับการทำเขาเรียกอะไรเป็นเป็นการสร้างสังคมในเกมมากกว่าว่าเออในโลกนี้มีชนชั้นนี้มีชนชั้นนี้อะไรประมาณเนี้ยที่ผมอ่านอ่านดูนะ ก็เป็น ที่เข้าใจเนี่ยครับ เขาก็เขาบอกว่าตัวศิลปินตัวเนี้ย เขาบอกว่ามันจะเขาเรียกว่าทำไงมันก็เหมือนเป็นการรอรอคนมาสร้างต่ออะไรเงี้ยคือแบบว่าเป็นแค่เนื้อเรื่อง หรือว่าคนที่จะเอา story ไว้ทำเกมเนี้ยก็สามารถดึงเนื้อเรื่องเนี้ยเอาไปสร้างต่อได้เดี๋ยวผมดู นี่ครับมันจะเป็นสังคม เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันสังคมมันยังไม่ค่อยชัดเจนเนี่ยคือมันต้องขึ้นอยู่กับคนที่จะคิดจะไปใช้เช่นแบบว่าจะเกิดทำเกม Open World ที่ขนาดใหญ่เนี่ยมาก็สามารถ ดึงเอาตัวไอ้พวกเนี้ยเอาไปทำเอาไปใช้ได้อะไรแบบนี้ครับมันก็ยัง โดยตัวเนื้อหามันก็ยังไม่มีอะไรมากตัวแบนเนอร์ตัวนี้ครับ ก็ลองติดตามได้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพวกลิงก์ที่เอาไปเชื่อมต่อหรือว่าสามารถใช้ได้ก็คือจะเป็น ตัว จักรวาลเดียวกับตัว Loot อะไรพวกนี้ครับก็เป็น เอ่อแบนเนอร์ Loot นะครับก็โอเคครับเนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวก็จะมีโปรเจกต์ต่อจากตัว Loot ต่อไปอีกนะครับก็จะเป็น ที่ผมจะมาพูดขึ้นไปก็เป็นเรื่อยๆนะครับเนี่ยก็ โอเคครับ ก็โดยตัวโปรเจกต์ก็ยังไม่มีมีคนถืออยู่นะ holder เยอะแต่ว่าไม่มีการขายหรือไม่มี volume trade เลยก็ยังไงก็ลองลองดูว่ามันจะไปได้ไหมหรือว่า มันทำอะไรได้จริงไหมอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูก็มีคนขายบ้างนะแต่ก็อืมก็ไม่เท่าไหร่ครับราคาประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไม่ถึงก็ประมาณสามสิบบาทสี่สิบบาทนะครับก็ลองดูได้ก็ อาจจะลองซื้อติดไว้สักอันก็ได้อะไรประมาณนี้เพราะว่ามันดูแล้วแบบ ยังนิ่งๆนะครับโอเค ก็วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Top Story ด้วยนะครับโอเคครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ